สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช้านี้ก็จะนำพระวจนะคำของพระเจ้านะคะหนุนน้ำใจพี่น้องใน พระธรรมโฮเชยานะคะ บทที่สองข้อสิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบนะคะ เราจะมั่นเจ้าไว้ให้เป็นของเราชั่วนิรันดร์เราจะมั่นเจ้าไว้ในความชอบธรรมและความยุติธรรมในความรักและความเห็นอกเห็นใจเราจะมั่นเจ้าไว้ในความสัตย์ซื่อและเจ้าจะรู้จักองค์พระผู้เป็น เจ้านะคะ พี่น้องที่รักคะในพระธรรมโฮเชยาที่ได้ยกมาหนุนน้ำใจพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะนะเนื่องจากเดือนนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะก็เลยอยากจะแบ่งปันพี่น้องนะคะในหัวข้อรักแท้ที่ยังมีอยู่จริงนะคะ พี่น้องคะคนในโลกนี้เนี่ยนะคะก็ต่างก็ตีค่าคำว่ารักแท้แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะแต่บ้างก็หวังในรักแท้รอคอยรักแท้นะคะ บ้างก็ เลิกเชื่อในรักแท้ไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่เคยได้รับอย่างที่หวังใช่ไหมคะแต่พระเจ้านั้นนะคะพระองค์คือผู้นำเสนอความรักแท้ผ่านการกระทำที่ชัดเจนของพระองค์เองนะคะแต่พระเจ้าทรงรักเรา อย่างมั่นคงนะคะถ้าพี่น้องมองหาความรักแท้จากสรรพสิ่งนะท่านอาจจะผิดหวังนะคะแต่ถ้าพี่น้องได้มองหาความรักแท้ที่มีอยู่ในองค์พระเยซูพระเยซูคริสต์พี่น้องก็จะ ได้พบรักแท้นั้นที่กำลังเสาะแสวงนะคะเสาะแสวงหานะคะ พี่น้องคะในฐานะผู้เชื่อนะคะ มีเพียงต้นแบบความรักแท้ของพระเจ้าเท่านั้นนะคะที่ ทำให้เราได้กลับมาศรัทธาคำว่าความรักที่ไม่สูญสิ้นนะคะและก็ใช้ชีวิตของเรานะคะเพื่อที่จะบอก คน อื่นๆอีกมากมายในโลกนี้ให้มีความมั่นใจในรักแท้ที่มีอยู่จริงนั่นก็คือเป็นรักที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานั่นเองนะคะ ในพระธรรมโฮเชยานั้นนะคะพี่น้องที่รัก มีทั้งหมดสิบสี่บทนะคะถ้าพี่น้องมีโอกาสลองไปอ่านดูนะคะข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้อ่านและก็ศึกษาในพระคัมภีร์โฮเชยาก็มีความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าที่สะท้อนผ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ โฮเชยานั้นเป็นผู้เผยพระวจนะในอาณาจักรเหนือของอิสราเอลก็คืออาณาจักรยูดาห์ใช่ไหมคะแล้วก็เขาเนี่ยได้ รับใช้ในงานเผยพระวจนะเนี่ยนะคะก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะมาเกิดนะราวๆ เจ็ดร้อยกว่าปีนะคะพี่น้อง และพระเจ้านั้นได้ทรงเผยพระวจนะนะ ได้ทรงใช้โฮเชยานะคะพี่น้องในการเผยพระวจนะ นะ กับคนอิสราเอลนะคะโดยให้ โดยนำชีวิตของโฮเชยานะคะพี่น้องให้ไปแต่งงานกับ โกเมอร์นะคะซึ่งโกเมอร์เนี่ยเป็นหญิงเจ้าชู้เป็นหญิงหลายใจนะคะ แต่พระเจ้าทำไมถึงนำโฮเชยาให้ไปแต่งงานกับ ผู้หญิงที่ หลายใจแบบนี้นะคะก็เพื่อที่จะสะท้อนภาพความสัมพันธ์สองคู่ นะคะที่ขนานกันไปนะคะนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโฮเชยากับโกเมอร์นะคะ ที่เป็นภาพสะท้อน ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลนะคะพี่น้องอิสราเอลซึ่งเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงรักนะกับพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นะคะเป็นการสะท้อนภาพความสัมพันธ์นี้คู่ขนานกันไปนะคะ <coughs> พี่น้องคะอิสราเอลนะคะพระเจ้าทรงรักเขาแล้วก็เลือกเขาให้เป็นชนชาติที่พระองค์ทรงหวงแหน <coughs> และพระองค์เนี่ยปรารถนาที่อยากจะสำแดงความรักของพระองค์กับประชากรโลกนะคะผ่านความรักที่พระองค์ทรงมีต่ออิสราเอลนะคะแต่อิสราเอลนั้นได้หันไปกราบไหว้พระจอมปลอมนะคะพี่น้องไปไหว้พระบาอัลนะคะเช่นเดียวกับที่โฮเชยานะไปแต่งงานกับโกเมอร์ทั้งๆที่ก็รู้ล่วงหน้านะคะว่าเธอเนี่ยจะทิ้งเขาไปนะคะแต่โฮเชยาก็ยังให้อภัยต่อความผิดบาปของนางนะคะแล้วก็ รอคอยการกลับใจรอคอยการกลับมาของโกเมอร์นะคะเหมือนดังที่พระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อคนอิสราเอลนะคะพี่น้องแม้อิสราเอลนั้นจะดื้อดึงแล้วก็ทำบาปต่อพระเจ้า กบฏต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังนะคะแล้วคอยที่จะออกนอกลู่นอกทางนะคะหันไปกราบไหว้พระต่างๆที่เป็นพระจอมปลอมพระสมมุติต่างๆเหล่านั้นนะคะแต่พระเจ้าก็ยังรักอิสราเอลไม่เปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องยังให้โอกาส ในการแก้ไขสิ่งที่ผิดแล้วก็หวังใจว่าชนชาติของพระองค์จะกลับมา ภักดีต่อพระองค์นะคะพี่น้องที่รักคะโกเมอร์นั้นไม่สัตย์ซื่อต่อสามีอย่างไรคนอิสราเอลก็ไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้ายังคงกราบไหว้รูปเคารพ นะซึ่งพระเจ้าได้ตีความหมายการกราบไหว้รูปเคารพของอิสราเอลนั้นเป็นเหมือนภาพของการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณนะคะพี่น้องการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณนั้นถือเป็น <coughs> เป็นคำพูดที่รุนแรงใช่ไหมคะนะบาปในเรื่องของการล่วงประเวณีเนี่ยนะคะเป็นบาปที่พระเจ้าทรงสะอิดสะเอียนนะแล้วก็พระเจ้ารังเกียจนะคะพี่น้อง คนที่หันใจไปกราบไหว้รูปเคารพนะก็เป็นเหมือนคนที่ล่วงประเวณีในฝ่ายวิญญาณนะคะคนอิสราเอลนั้นไปเล่นชู้กับอัสซีเรียกับอียิปต์นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็นมัสกา การพระเจ้าด้วยแล้วก็ยังไปนมัสการพระบาอัลนะคะนี่คือคนคนอิสราเอลในเวลานั้นนะคะซึ่งเหมือนกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันนะคะพี่น้องที่รักที่หลายคนแม้รู้ว่ามีพระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเรานิรันดร์นะคะแต่ก็ยังวิ่งตามหาความรักแท้นะคะเหมือนที่โกเมอร์ก็ไม่หยุดอยู่ที่โฮเชยานางก็ยังไปเล่นชู้นะคะยังไม่อิ่มใจ ในความรักยังเสาะแสวงหานะคะที่จะยังรักในอำนาจยังรักในเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงนะคะและยังรักความสบายนะพี่น้อง ซึ่งในปัจจุบันนี้มีหลายสิ่งนะคะที่อาจจะ ล่อลวงใจแล้วก็หันเหใจของเรานะคะ ออกไปจากความรักภักดีในพระเจ้าได้อย่างง่ายๆพี่น้องที่รักนะแต่เราเองจะยังคงรักภักดีและสัตย์ซื่อกับพระเจ้านะ จะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามาแทนที่พระองค์เอเมนไหมคะพี่น้องนะขอพระเจ้าทรงให้จิตใจของเราทั้งหลายนั้นที่จะยังคงรักภักดีกับพระเจ้าจะไม่ถูกล่อลวงไปด้วยอำนาจของเงินด้วยอำนาจของ สิ่งต่างๆนะที่เป็นวัตถุสิ่งของนะที่คนในโลกนี้เสาะแสวงหานะคะ พระเจ้านั้นทรงเป็นความรักแต่พี่น้องที่รักครับอย่าลืมว่าพระลักษณะของพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือพระองค์ก็ทรงเป็นความยุติธรรมด้วยนะคะ แต่พระเจ้าจึงให้โฮเชยาเนี่ยไปเตือนยูดาห์นะคะเมื่อเขากำลังละเมิดพันธสัญญาที่มีต่อพระเจ้านะคะ โดยไปเตือนเขานะคะว่าอย่าทำตามอย่างอิสราเอลนะคะให้หันออกมาอ่าให้หันกลับมาจากความผิดบาปนั้นมาเดินในทางของพระเจ้าและแน่นอนนะคะ พระเจ้าทรงรักแต่พระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมถ้าเขาไม่กลับใจไม่หันกลับมานะคะเขาก็จะพบกับความหายนะและก็ถูกโจมตีถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะคะพี่น้องแต่เช่นเดียวกับประชากรของพระเจ้าใช่ไหมคะถ้าเขากบฏดื้อดึงหัวแข็งต่อพระเจ้านะก็ไม่อาจที่จะหลีกหนีจากการพิพากษาของพระเจ้าได้ พี่น้องที่รักแต่พระเจ้าก็ยังทรงมีความคาดหวังและรอคอยนะคะที่จะให้ชนชาติของพระเจ้าได้กลับใจใหม่นะคะ โฮเชยานั้นนะได้ออกตามหาภรรยาที่ไม่สัตย์ซื่อของเขาอย่างไรพระเจ้าก็ทรงแสวงหาและตามหาเราด้วยความรักของพระองค์อย่างนั้นด้วยพี่น้องที่รักความรักแท้ของพระเจ้านั้นอ่อนโยนมั่นคงนะคะสัตย์ซื่อและก็ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นความรักที่ไม่มีวันสูญสิ้นนะคะเป็นความรักแท้ที่ยังคงมีอยู่จริงในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ พี่น้องคะแม้ว่าพระเจ้าจะทรงลงโทษประชากรของพระเจ้าเพราะความบาปของพวกเขานะคะแต่พระองค์ก็ยังทรง ให้กำลังใจแล้วก็ฟื้นฟูใจผู้ที่กลับใจใหม่สำนึกบาปและกลับมาหาพระเจ้านะคะการกลับใจที่แท้จริงนะคะพี่น้องจึงเป็นประตูนะคะของการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะและพระองค์ก็ทรงให้อภัย และก็ให้โอกาส และรอคอยการฟื้นสู่สภาพใหม่ให้กับเราอีกด้วยนะคะพี่น้องนี่คือความรักแท้นะคะที่พระองค์ยังรอคอยยังคาดหวังนะให้เรานะคะซึ่งหลงเจินไปนะให้คนที่หลงเจินไปนะคะได้กลับมาอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องที่รักคะสำหรับโฮเชยานั้นการรับหญิงเจ้าชู้มาเป็นภรรยานะเขาอาจจะมีความรู้สึก ต้องฝืนใจต้องต่อสู้ในจิตใจของเขาใช่ไหมในความรู้สึกของเขาใช่ไหมคะแต่เขาก็ยินดีที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและยินดีที่จะรับนางแล้วก็ลูกชู้ของนางมาด้วยนะคะนะ โกเมอร์กับโฮเชยานะได้แต่งงานกันแล้วเขาก็มีลูกชื่อยิสราเอลใช่ไหมคะพี่น้องคำว่ายิสราเอลนั้นนะคะแปลว่าการพิพากษาของพระเจ้านะพระเจ้าที่พิพากษาและก็ทำให้เกิดการกระจัดกระจายไปนะนี่คือชื่อของยิสราเอลนะคะ แต่ไม่เพียงเท่านั้นโกเมอร์ยังเล่นชู้นะคะพี่น้องแล้วก็มีลูกต่อมาอีกสองคนนะคะลูกสาวเนี่ยชื่อ โลโลชุฮามานะคะพี่น้องในความหมายแปลว่าไม่เป็นที่รักนะคะไม่เป็นที่รักแล้วก็อีกคนนึงนะคะลูกชายที่ตามมาอีกคนนึงชื่อโลโลอัมมีนะคะพี่น้องแปลว่าไม่ใช่ประกาศประชากรของเรานะคะแต่นะคะพี่น้องถ้าพี่น้องได้อ่านในพระธรรมโฮเชยาเนี่ยจะพบว่าพระเจ้าได้ตรัสผ่านโฮเชยานะคะว่า ให้ยิสราเอลนะบอกยิสราเอลว่าให้เรียกน้องชายของเขาว่าเป็นประชากรของเรานะคะแล้วก็ให้เรียกพี่สาวของเขาบอกว่าให้เป็นผู้เป็นที่รักของเราเห็นไหมคะพี่น้องแม้ชื่อของเขาถูกตั้งตามสภาพชีวิตของเขาตาม การเกิดมาของเขาใช่ไหมคะแต่พระเจ้าก็ยังปรารถนาที่อยากจะปกคลุมเขาด้วยความรักของพระองค์ นี่คือความรักแท้ที่พระเจ้าได้สำแดงออกนะคะพี่น้องคะพระเจ้าได้ทรงโปรดใช้โฮเชยาในการเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นนะคะกลับมาสู่สภาพดีกลับมาหาพระเจ้านะคะแม้อิสราเอลไม่สัตย์ซื่อแต่พระสัญญาของพระเจ้านั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องรักพระเจ้าทรงเอาพุ่มหนามกีดขวางหนทางแล้วก็ล้อมกรอบอิสราเอลนะทำให้เขานั้นผิดหวังกับการกราบไหว้รูปเคารพแล้วก็หันกลับมาหาพระเจ้าและพระองค์ก็รักเขา อย่างมั่นคงนะคะแม้เขากบฏไม่เชื่อฟังแต่พระเจ้าก็ยังทรงมีความเมตตาอย่างอ้าแขนของเขาโอบกอดเขาไว้เมื่อเขาได้กลับมาหาพระเจ้านะคะดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้นะคะพี่น้องรักแท้ที่มีอยู่จริงนั้นนะคะสะท้อนออกมาในสอง สิ่งด้วยกันนะคะสิ่งแรกก็คืออ่าเป็นความรักแท้ของพระเจ้า นะความรักแท้ของพระเจ้านั้นเป็นรักที่พร้อมที่จะให้อภัยสิ่งที่ผิดนะคะแล้วก็ให้โอกาสในการแก้ไขกลับสู่ความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นะพระเจ้าทรงให้อภัยนะคะพี่น้องแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะแก้ไขกลับมาสู่ความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องคะพระเจ้าทรงผิดหวังและเสียพระทัยเมื่ออิสราเอลนั้นนะคะไปล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นการทำบาปต่อพระเจ้านะคะ เหมือนที่โกเมอร์ได้ล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นการทำผิดต่อโฮเชยาสามีของเขานะคะ ซึ่งการล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่างกายทั้งสองสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดต่อสายพระเนตรของพระเจ้านะคะแต่พระองค์ก็ยังทรงรักเขาแล้วก็ให้อภัยในความผิดพลาดของเขาแล้วก็ให้โอกาสในการที่เขานั้นจะกลับตัวกลับใจหันกลับมาหาพระเจ้านะคะ และสิ่งต่อมานะคะพี่น้องที่ สะท้อนถึงความรักแท้ที่มีอยู่จริงของพระเจ้าก็คือเป็นความรักที่อดทนรอคอยนะคะแล้วก็มีความหวังใจอยู่เสมอ อดทนรอคอยแล้วก็หวังใจอยู่เสมอ พี่น้องที่รักคะคนในโลกนี้ไม่ค่อยอดทนกับความรักนะคะแต่พอแรกๆก็รักกันดีใช่ไหมคะแต่พอดำเนินชีวิตในความในชีวิตสมรสไปด้วยกันสักระยะหนึ่งก็อาจจะมีความขัดแย้งความบาดหมางใจหรือมีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ลงตัวนะคะพี่น้องก็อาจจะจบความรักนั้นลงด้วยการแยกย้ายเลิกรากันนะคะพี่น้องซึ่งกลายเป็นปัญหาในสังคมมากมายที่เราที่เกิดขึ้นนะคะแต่ความรักของพระองค์นั้นนะคะเป็นความรักที่อดทนและรอคอยและพระเจ้าก็ปรารถนาให้คนของพระเจ้ามีใจที่อดทนรอคอยในความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่น้อง พระเจ้ายังอดทนและรอคอย ให้ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นได้รับการรื้อฟื้นขึ้นใหม่นะคะและในพระธรรมโฮเชยาบทที่สองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบที่ได้ยกมาหนุนน้ำใจพี่น้องนั้นนะคะ เป็นการสิ้นสุดเวลาแห่งการรอคอยนะเพราะพระเจ้าได้พูดไว้ในข้อสิบเก้าและข้อยี่สิบบอกว่าพระองค์นั้นจะผูกพันเราไว้กับพระองค์ทั้งด้านความชอบธรรมความยุติธรรมความรักความเมตตากรุณาและความสัตย์ซื่อนะคะพี่น้องที่รักในสมัยของโฮเชยาการมั่นเป็นเหมือนพันธะผูกพันเป็นคำมั่นสัญญาระหว่างสองครอบครัวและเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสใช่ไหมคะนะและก็ของขวัญการแต่งงานที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเขานะให้กับประชากรของพระองค์เนี่ยนะคะก็คือพระกรุณาคุณของพระองค์นะไม่ใช่ความดีในตัวเขานะคะแต่เป็นเพราะพระกรุณาของพระเจ้าที่ทรงอภัยและทรงอดทนรอคอยการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีกลับมา พี่น้องคะความรักที่แท้จริงนะคะของพระเจ้าที่มีอยู่จริง นะเป็นความรักที่เราควรจะเห็นคุณค่าและก็หวงแหนไว้นะคะเมื่อเราได้รับความรักนี้แล้วเราจะถนอมความรักนี้นะคะพี่น้องและรักษาชีวิตของเรานะคะไม่ให้หลงเจินไปหรือผิดพลาดไปจากความรักจากพันธสัญญาของพระองค์นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลายนะคะพี่น้องให้ได้รู้จักพระเจ้าได้แนบแน่นในซาบซึ้งในความรักในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในความรักแท้นี้ตลอดนิรันดร์เอเมนไหมคะพี่น้องเราจะมีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สะท้อนความรักนิรันดร์ของพระเจ้าที่ทรงมีต่ออิสราเอลประชากรของพระองค์ผ่านผู้เผยพระวจนะโฮเชยาโอพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะได้เรียนรู้และได้เห็นคุณค่าความสำคัญถึงความรักแท้ของพระเจ้าที่เป็นความรักที่พระองค์นั้นทรงพร้อมที่จะให้อภัยในความอ่อนแอในความผิดพลาดในความผิดบาปเมื่อเราบางครั้งเราล้มลงพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าก็ยังทรงให้อภัยให้โอกาสเราในการที่จะกลับตัวกลับใจใหม่เหมือนที่พระองค์ทรงให้อภัยและก็รอคอยพระองค์เจ้าข้าการกลับใจของโกเมอร์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตา ให้ ความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานั้นนำมาสู่การที่เราจะแก้ไขปรับปรุงตัวเราเองพระองค์เจ้าข้าในความผิดพลาดต่างๆพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าเมตตาให้เราได้เรียนรู้ที่จะรับความรักของพระเจ้าเป็นรักที่อดทนรอคอยพระองค์เจ้าข้าและก็มีความหวังใจในความรักอยู่เสมอเราจะไม่หมดความหวังใจพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าเมตตาความรักก็จะถูกเพิ่มทวีมากขึ้นในจิตใจของเราทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าที่หนุนน้ำใจเราในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าเสริมด้วยแรงกำลังพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนในการทำภารกิจการงานทุกอย่างในตลอดวันนี้ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ